และในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นผลมังกรใน map Grand Piece ครั้งแรกหลังจากที่อัปเดตมานานนะครับก็จะมาดูกันนะครับว่าผลมังกรใน map นี้จะทำออกมาได้เท่แค่ไหนนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม game pass หรือว่ากดผลปีศาจเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการได้ที่ร้าน Bubble Shop เลยนะครับแถมยังมีบริการอื่นๆนะครับให้เลือกใช้งานอีกเพียบเลยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้าน Bubble Shop โอเคครับสวัสดีกับผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ครับเราอยู่ใน map Grand Piece นะครับเป็น Grand Piece แบบ pure ๆเลยนะครับไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับ map ไหนนะครับซึ่งที่เอามา pure ๆก็ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ผลหนึ่งนะครับที่อัปเดตมาก็นานแล้วนะครับประมาณเดือนสองเดือนได้ละแต่ว่าไม่มีโอกาสได้จับมันสักทีนะครับแต่ว่าในที่สุดนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยราคามันก็ได้ลงนะครับแล้วก็น้องผมเนี่ยก็ได้ไปซื้อมานะครับนั่นก็คือผลนี้แหละครับผล dragon นะครับหรือว่ามังกรนั่นเองจริงๆก็เคยเห็นมันผ่านมาแล้วนะครับพวกโมเดลอะไรพวกเนี้ยแต่ว่ายังไม่ดู skill นะครับแต่แค่โมเดลก็เท่แล้วอะนะครับมันน่าจะเท่ที่สุดแล้วมั้งนะฮะในตอนนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะอวยเกินไปเดี๋ยวเราเนี่ยต้องมาดูกันนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเล่นครั้งแรกนะครับเพราะงั้นถ้าผิดพลาดยังไงครับต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะสักคนละหนึ่งครั้งนะครับขอสักห้าร้อยไลค์แล้วกันนะครับมาเริ่มจาก เอ็ม วัน เลยนะครับ เอ็ม วัน ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นการต่อยแบบปกติเลยนะฮะต่อยแม่งเลย damage อยู่ที่หกนะครับอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวผลนะครับน่าจะเป็นแค่หมัดเลยนะครับเดี๋ยวลอง test กับหมัดไซบอร์กนะครับเออจริงด้วยครับเป็นหมัดเลยนะครับหมัด pure ๆโอเคมาเริ่มจาก skill แรกเลยนะครับเป็น skill E แป๊บนึงอย่ารีบต้องกดครับโอ้อะไรอ่ะเป็นการปัดนะครับรอบตัวตวัดรอบตัวนะครับแล้วก็สร้างไฟรู้สึกว่าจะเผาด้วยปะเอาละมอนตายเลยเออโหแรงเกินนะครับมาสาม สอง หนึ่งโอ้ย skill ไม่รีแป๊บนึงโอเคนี่ครับผมสร้างไฟรอบตัวแบบนี้เท่มากนี่ครับปัดไปเลยโอ้ยโอ้โหโคตรแรงประมาณนี้ครับนี่คือ skill แรกครับ skill E แล้วก็ skill ถัดมาครับเป็น skill R ชื่อว่า Dragonic เอ่อ War Cry ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ Dragonic War Cry โอเคมาสาม สอง หนึ่งกดเลยครับเป็นการคำรามอ๋อเป็นการคำรามเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมาก skill T น่าจะเป็นการแปลงร่างนะครับเพราะงั้นก็เก็บไว้ก่อนนะฮะแล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคำรามใส่แว้เอาโอ้ทีนี้หนีโอ้โหไม่เจ๋งนี่หว่าไม่เจ๋งเลยว่ะเอาไฟไปกินมาครับกด B เลยนะครับดูกันว่าจะเป็นยังไงกดไปเลยเป็นการเปิดโหมดนะครับน่าจะ buff damage ปะน่าจะ buff damage นะครับไม่แน่ใจว่ะลองต่อยดิ buff damage ต่อยเปล่าไม่ buff damage ต่อยนะครับน่าจะ buff damage ผลเฉยๆลองสะบัดดูเออน่าจะใช่รู้สึกจะแรงขึ้นก็เป็นการ buff เฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็ skill สุดท้ายครับ skill Z มาสาม สอง หนึ่งอ๋อเป็นการ combo นะครับจะพุ่งไปใส่เป้าหมายนะครับแล้วก็ combo นะประมาณนั้นก็ถือว่าเท่เลยนะครับคำรามแม่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเอา skill Z ไปกินพุ่งไปนี่ครับ combo ตูมโอ้โหโคตรเท่เท่จัดแป๊บหนึ่งนี่เลยสะบัดไปครับคำรามคำรามแม่ประมาณนี้ครับนี่คือร่างคนนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับผลมังกรเนี่ยจะมีทั้งหมดสามร่างนะฮะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจมาครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาแปลงร่างเลยนะครับโดยการกด T นะฮะกดแค่ครั้งเดียวนะครับมันจะกลายเป็นร่างไฮบริดนะมาดูกันว่าจะเท่หรือเปล่ากดเลยครับ นี่เลยโอ้โหเท่นะเว้ยทำไมเล่นไป นี่ครับเป็นตัวเหลี่ยมๆแบบนี้แล้วก็มีหางมีเขานะครับมีเกล็ดเท่จัดนี่เลยครับประมาณนี้ อู้แต่ เอ็ม วัน นี่แรงขึ้นเลยนะครับอ๋อมันเป็นผลแล้วไงพอแปลงร่างครับ เอ็ม วัน ก็เลยกลายเป็นของผลนะครับมันก็เลยแรงนะฮะ damage ก็เลยแรงโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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 อืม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  damage แรงมาก damage แรงมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นครับนี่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 ป้องกัน ยิงมาดิ ยิงมาอืม <laughs> มาครับ skill แรก skill E ชื่อว่า Dragonic Tail Slam กดค้างก่อนเลยแล้วกันครับ <laughs> ไม่รู้คืออะไรกดค้างไว้ก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ตวัดหางทุบลงมานะครับประมาณนั้นแต่ว่าเมื่อกี้กดแล้วมันแบบมันเร็วเกินนะฮะมากดใหม่ โอเคประมาณนี้อุ้ย stun ด้วยตีลังกาม้วนตัวแล้วก็ทุบเท่จัดโอตลีนานอะไป skill ต่อไปเลยแล้วกัน skill R ครับชื่อว่า Dragonic Thunderfall เป็นสายไฟอีกแล้ว อ๋อโอ้ยเท่ เป็นการเรียกสายฟ้าลงมานะครับผ่ารัวๆครับประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืมเป็นไงเป็นไงใจเย็นครับใจเย็นอย่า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 เอาแล้วไงวะมากดไปครับ ชาร์จแล้วก็นี่เลยฟ้าผ่านะครับมาแล้วก็ skill B ครับชื่อเหมือนเดิมเลยอ่ะมันคือการ buff เหมือนเดิมปะ เออว่าเป็นการ buff เหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้แต่ damage น่าจะแรงขึ้นนะ อะไรอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะรู้สึกว่าพอเปิดเป็นร่างไฮบริดนะครับแล้วก็ใช้ buff เนี้ยพอจัดการมอนได้นะครับมันจะทิ้งระเบิดนะระเบิดสายฟ้าไว้เว้ย เนี่ยอ่าโอเคหมดนะหมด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 เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะครับต่อยแบบไม่เปิดโหมดนะครับเห็นปะมันจะไม่มีสายฟ้าระเบิดนะครับมาเอาใหม่อีกรอบ นี่แล้วก็ต่อยไปเลยครับจัดการมอน มันก็จะระเบิดแบบนี้ไม่ใช่ระเบิดมันคือผ่าครับฟ้าผ่าโอเคคือถ้าพูดมั่วๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าแม่งตีห้านะครับยังไม่ได้นอนมาครับมาต่อกันที่ skill Z เลยครับผม Dragonic อะไรไม่รู้นะครับชื่อเดิมเลยเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอุ๊ย โดนขัดแล้วไงวะนี่เลย คล้ายๆแบบเดิมนะครับหรือไม่ก็น่าจะเป็นแบบเดิมเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเท่นะฮะเท่แล้วก็มาต่อกันที่ skill X เลยนะครับ Thunder Cloud Rush โอเค เป็นการข่วนนะครับข่วนสามครั้งนะประมาณนั้นแล้วก็ skill C ครับ Hellfire Ray นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงกดค้างไว้ก่อนเลยนะครับไม่รู้ว่า skill คืออะไรกดค้างไว้ก่อน เอาไปการพ่นไฟครับนี่ เอาไปกินก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็น่าจะต้องกดค้างด้วยนะถ้าเกิดว่าปล่อยเร็วเกินไปเนี่ยก็น่าจะหายเร็วนะครับประมาณนั้นแต่ขอ skill Z ใหม่ดีเอาไปกินนี่ครับโดย grab เขาให้เรียบร้อยแล้วก็ skill X ประมาณนี้ครับนี่คือร่างไฮบริดนะฮะโอ้ยแม่งเล่นโคตรมันอะมังกรแบบนี้นะครับรู้สึกว่าจะทำมาเน้น combo เลยนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหเท่จัดมันจัดทำรอยทำรอยยืนทำไมเปิด B ครับโอ้ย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 ไอ้ใจเย็นไอ้ อะไรอะไรเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดเป็นร่างเต็มเลยนะครับโดยการกดทีรอบหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ากดค้างหรือเปล่าน่าต้องกดค้างกดไปเลยนี่ โอ้ยมังกรใหญ่โอ้โหโคตรเท่น่าเกลียดน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิตอนเลื้อยอ่ะมันดู smooth มากเลยนะครับ smooth จนน่าเกลียดอ่ะนะแบบแม่งน่ากลัวโอ้ยเหมือนตะขาบเกลียดตะขาบมากเลยนะครับแล้วดูดิแม่งเหมือนตะขาบมากเลยอ่ะโอ้ผมจะลืมภาพตะขาบไปก่อนแล้วกันนะครับมาครับลองกด เอ็ม วัน นะครับมันมี skill Tab นะฮะน่าจะเป็น เอ็ม วัน นะน่าจะเป็นลมหายใจมังกรอะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองกดดูนะครับกดค้างเลย จริงด้วยครับนี่ในการพ่นไฟแบบนี้ พ่นรัวๆเลยนะครับไม่แน่ใจอ่ะโอเคมีหมดนะครับนึกว่าจะไม่มีสละกำลังพูดเลย <laughs> ว่าไม่แน่ใจโอเคแล้วก็ skill ถัดมาครับเป็น skill E Hellfire Mode นะครับ โอ้ยเป็นการเปิดโหมดไฟเหรอ โอ้ยตะขาบติดไฟ no น่าเกลียดจังเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยน่าเกลียดมากโอ้ยไม่ไหวแล้วก็จะเป็นร่างไฟนะครับน่าจะเป็นการ buff นะฮะไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งมาครับ skill R คืออะไร อ๋อเป็นการพ่นไฟครับพ่นลูกไฟออกมาแล้วก็ระเบิดรัวครับประมาณนั้นแล้วก็ skill Z ครับกดไปเลย เป็นการสร้างพายุครับประมาณนี้เลย โอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหเท่เท่เท่ แล้วก็ skill X ครับผมน่าต้องให้โดนมอนด้วย อ่าโดนแล้วยังไงสร้างพายุนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็ skill C ครับผม โอ้โหโหเท่เท่จัดอืม โอ้ my god เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอกดนะครับกด E แล้วก็กด Z ดิ skill จะเปลี่ยนไปโอ้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นไฟแทน โอเคเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นไฟอะไรประมาณนี้เฮ้ยก่อนหมดก่อนหมดแป๊บนึงชน โอเค โอ้ เมื่อเราเปิดเป็นโหมดไฟนะครับและใช้ skill X เนี่ยมันจะเป็นการสร้างพายุไฟแล้วก็มีสายฟ้านะครับผ่าลงมานะซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่มีนะครับน่าจะมีเฉพาะร่างที่เออเป็นไฟครับประมาณนั้นแต่ก่อนอื่นเลยหมอนี่มันอะไรวะเนี่ยฮะ อุ้ย โดนหลายตัวได้ด้วยอ๋อต้องเก็บเกรดใหม่นะครับโอ้หนึ่งร้อยนะครับน่าจะเก็บนานเอาเรื่องอ๋อถ้าเกิดว่าจะเปิดร่างไฮบริดเนี่ยเราต้องมีเกรดนะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้ใกล้ละตัวนี้ใกล้ละเดี๋ยวขออนุญาตไปตีกับมอนปกติก่อนนะครับผมจะเปิดร่างไฮบริดมาสู้กับบอสนะเฮ้ยทำไรอ้อ อย่าอย่าทำแบบนี้ อย่าครับไม่เอาไม่ดี <laughs> ไม่ดีครับไม่ดีอย่าทำแบบนี้เลยปึ๊บสะบัดหางอ้าวไม่โดนชิบหายละคำรามใส่ไม่ โอเค มานี่เปิดร่างไฮบริดเลยฉันมาแล้วแกโดนแน่แกหนีไม่รอดแน่ นี่ครับจับไป ปาบโอ้โหเฮ้ยอย่าเรียกเพื่อนอย่าเรียกเพื่อน นี่เลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะโอ้โอ้โดนขัดโดนขัดโอ้แต่ skill ยังออกอยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่เปิดโหมดก่อนมาโอ้ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย skill โดนขัดไม่ดีแล้วอย่างเงี้ย นี่ถ้าไม่ดีแล้วไงวะเผาแม่งเลยโหโคตรไวเฮ้ยโหดเกินนะครับจริงๆคลิปนี้นะครับผมว่าจะเอาไปตีเจ้าทะเลด้วยนะครับแต่ติดตรงที่ผมกลัวจมน้ำตายนะครับมาแปลงร่างเลย บึ้มนี่อีกรอบหนึ่งครับโอ้เท่เท่มากกด E ครับแล้วก็ลองใช้ skill C ครับมันจะเปลี่ยนไหม ไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าน่าจะแรงขึ้นปะไม่รู้เหมือนกันแต่ skill เนี่ยเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่สร้างฟ้าผ่าแล้วก็พายุไฟครับกับ skill Z นะ ที่เปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดนะครับ มาครับเดี๋ยวลองกด skill R นะครับโดยที่อยู่ในร่างนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นไฟอยู่แล้วอ่ะนะครับมันคงไม่เปลี่ยนอะไรหรอกก็ถือว่าดูดีเลยนะครับสำหรับมังกรในแบบนี้นะครับ skill มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขาทำมาดีนะฮะ แต่ skill เนี้ยก็ได้อยู่นะครับ นี่พ่นไปเลย ระเบิด ประมาณนี้เนี่ยคุณดูดิ skill ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะครับมันพอดีพองามอ่ะนะประมาณนั้นโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับในคลิปนี้นะผลมังกรนะครับใน Grand Piece Online หรือว่า GPO นั่นเองใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ผมด้วยละกันนะครับสักคนละหนึ่งครั้งนะแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าพลาดตรงไหนรีวิวผิดตรงไหนครับต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปละเท่มากครับเท่มาก